สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์ IG บัญชีคนไทยแท้ค่ะ ด้วยระบบอัตโนมัติซึ่งเป็นวิธีใหม่นะคะ ยอดขึ้นจริง ไม่จกตาภายใน 1 นาทีเลยค่ะ หากใครอยากรู้อย่ารอช้า ไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ
เริ่มจากนะคะไปที่เว็บไซต์ pumpfollow.com นะคะ จากนั้นนะคะก็ล็อกอินอีเมลกับ password ได้เลยค่ะเพื่อนๆ หัวข้อการบริการนะคะ เลือก Instagram ค่ะ
แพ็กเกจนะคะก็ให้เลือกคำว่าไลค์รูป IG คนไทยค่ะ ตรงลิงก์นะคะก็ให้นำลิงก์รูปภาพ IG มาใส่ค่ะ วิธีคัดลอกลิงก์รูปภาพนะคะ ก็เปิดโปรแกรม IG ขึ้นมาค่ะ เลือกรูปภาพมา1รูปเนาะ คลิกจุด3จุดด้านบนขวามือนะคะ จากนั้นก็กดคำว่าลิงก์ค่ะ เท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้ลิงก์รูปภาพแล้วเนาะ
นำลิงก์ที่ได้มาวางในช่องลิงก์เลยค่ะ ตรงช่องจำนวนนะคะ ก็ให้ใส่จำนวนที่เราต้องการจะทำไลค์ค่ะ แล้วก็กดสั่งงานได้เลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะคือ 95 ไลค์นะคะ พอเริ่มมีคนมากดไลค์รูปภาพเรานะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ จะสังเกตเห็นนะคะว่าเป็นคนไทยล้วนนะคะ จาก 95 ไลค์นะคะ ตอนนี้ก็ขยับเป็นที่ 119 ไลค์แล้วค่ะ อุ้มจะ refresh หน้าจอต่อเรื่อยๆนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดก็ขยับไปที่ 142 ไลค์แล้วค่ะ ยอดยังคงทยอยขึ้นแบบต่อเนื่องเลยนะคะ เวลาผ่านไปไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดก็ขึ้นครบแล้วนะคะ ทั้งหมด 195 ไลค์ค่ะเพื่อนๆ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์ IG นะคะ บัญชีคนไทยแท้ คนที่มาไลค์เราเนี่ยเป็นคนไทยจริงๆด้วยนะคะเพื่อนๆ ที่สำคัญนะคะ จากในคลิปจะเห็นได้ว่ายอดขึ้นจริงไม่จกตา เจ้าโปรแกรมปั๊มไลค์นะคะ สั่งงานง่ายนะคะ ใช้งานง่าย ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก หากใครสนใจนะคะ ก็นี่เลยค่ะ add ไปที่ Line @ปั๊มfollow นะคะ รายละเอียดเนี่ยอุ้มจะขึ้นมาให้ตรงนี้เลยค่ะ การเพิ่มไลค์ IG นะคะ เป็นงานที่ปลอดภัยด้วยนะ เพราะว่าไม่ใช้รหัส ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเรื่อง account โดนเด้งโดนแบนเลยค่ะ อุ้มก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังมองหาวิธีการเพิ่มไลค์ปั๊มไลค์ IG นะคะ สำหรับวันนี้อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย